สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับผู้ชมสำหรับอีเวนต์ตัว fairy รอบที่ 2 นะครับ อีเวนต์รอบ 2 เนี่ยหลักๆเลยนะครับ คือเราต้องเก็บตัว fairy jar หรือว่าไอตัว fairy ที่คอยไปทำ mutation ให้กับสวนเรานะครับ ตอนมาแรกๆแจนเดลให้เราเก็บ 3,000 ตัวนะครับ พอผ่านมาอีกวันหนึ่งคุณแจนเดลเลยปรับให้ใหม่เหลือแค่ 900 ตัว ถามว่า 900 ตัวนี้เยอะไหมโอ้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลา on เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นานอยู่นะ 900 ตัวเนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือเหนื่อยเหมือนกันนะ คือเราต้องคอยวิ่งเก็บอย่างนี้นะครับนี่1ตัวต่อ1แต้มนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ผมก็เพิ่งได้ 800 กว่าเองนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการปั๊ม fairy jar นะครับ หรือว่าไอตัว fairy ที่เราต้องเก็บให้ครบ 900 ตัวนั่นเองนะ หลักๆเลยนะครับ วิธีการเก็บของผมจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ มาดูวิธีที่ 1 ก่อนเลย วิธีแรกนะครับคุณผู้ชมต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะ ให้คุณผู้ชมมาคุยกับไอตัวนางฟ้าตัวที่อยู่ตรงต้นไม้นะครับ และกดเข้ามาตรงนี้นะ ผมแนะนำให้ผู้ชมทำ quest ตัวนี้ให้ตันให้หมดเลยนะครับ หลักๆเลยคือตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 เนี่ยแนะนำให้ max เลยนะ ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็นเวลาของตัว event fairy นะครับ ถ้าเราอัพเต็ม event fairy ของเราก็จะอยู่ได้ 20 นาที พอ event fairy ของเราอยู่ได้ 20 นาทีนะครับ ไอตัว fairy ที่ summon ออกมาจากนางฟ้าตัวเนี้ยมันจะออกมาได้เยอะขึ้นและนานขึ้นนะครับ หลังจากที่ผู้ชมอัพ skill ของตัวนางฟ้า max หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับนั่นก็คือการดักเก็บตัว fairy นะครับ วิธีการดักเก็บของผมเนี่ยผมจะรอดักเก็บอยู่ด้านหลังนางฟ้าตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้สวนผมไม่มีต้นไม้อะเดี๋ยวผมปลูกแครอทก่อน คนดูจะได้เห็นภาพนะครับว่าดักเก็บประมาณไหน อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะขอฝากนะครับ นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ใครที่กำลังตามหา ID บน Blossom สัตว์เลี้ยงในแมพ grow a Garden ไก่เพชร รวมไปถึงกด game pass ในแมปต่างๆนะครับ สามารถมาที่ Nemo Shop ได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมปลูกเยอะๆเลย เอาเยอะๆเลย วิธีการดักเก็บนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอ หลังจากที่ตัว fairy ออกมานะครับคุณผู้ชมต้องมา craft ไม้ตัวนี้ก่อนนะ fairy net นะ เพื่อที่จะเก็บตัวนางฟ้าที่ลอยออกมานะครับ ตอนนี้ผม craft มาไว้แล้ว 1,000 ไม้ และให้คุณผู้ชมมายืนตรงนี้นะครับ มายืนตรงหลังไอตัว fairy ตรงนี้นะ และเราก็ดักตบเอาตัวนางฟ้าได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ วิธีการเก็บจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับกรณีที่ 1 คือคุณผู้ชมต้องการ mutation จากตัวนางฟ้าก่อนก็ปล่อยให้น้องไปทำ mutation ให้ก่อน หรือว่าคุณผู้ชมไม่ต้องการตัว mutation คุณผู้ชมก็ดักเก็บได้เลย เนี่ยผมก็จะปล่อยให้ไปทำ mutation ก่อน พอกลับมาแล้วผมค่อยเก็บนะครับ จะอารมณ์ประมาณนี้ หรือถ้าใครแบบโอ้พี่ผมไม่เอาแล้ว mutation ของผมมันเต็มสวนแล้วผมดักเก็บได้เลย ก็เก็บได้เลยเหมือนกันครับ นี่ครับประมาณนี้ วิธีการ AFK ของผมนะครับ ผมจะ craft ไม้เก็บนางฟ้าไว้สัก 1,000 นะครับ และผมจะเปิด auto click ไว้ครับ ประมาณนี้นะ ตามนี้เลย ก็จะปล่อย on ทิ้งไว้นะครับ แล้วมันก็จะเก็บให้เราเรื่อยๆ ครบ1ชั่วโมงอีเวนต์มา มันก็เก็บ ครบ1ชั่วโมงมันก็จะเก็บไปเรื่อยนะครับ ส่วนผู้ชมคนไหนที่เก็บครบ900ตัวแล้วยังจำเป็นต้องเก็บอีกไหม ผมแนะนำให้เก็บนะครับ เพราะว่าไอตัว fairy พวกเนี้ยเราสามารถนำไปแลกกล่องได้นะครับ โดยที่เราจะลงไปในที่บ่อน้ำพุนะ มันจะมาทุกๆ30นาทีนะครับ กล่องที่เรานำไปแลกก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะ Enchanted นะครับ เป็นกล่องตัวใหม่นะ ที่จะให้พวกสัตว์เลี้ยง แล้วก็พวกพืชอะไรต่างๆนะครับ เป็นของใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนะครับ ตอนแรกที่มันมาเราต้องใช้ 100 ตัวต่อ 1 กล่องนะ ตอนนี้ dev เขาปรับให้ใหม่ใช้แค่ 50 ตัวต่อ 1 กล่องนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้ในการเร่งเก็บ fairy นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ผมจะมา craft ตัวนี้นะ Fairy Summoner นะครับ ไอเทมก็ใช้ตามนี้เลย เราสามารถ craft ในโต๊ะ craft ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ craft ออกมานะ เวลาในการ craft จะใช้อยู่ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับว่า Fairy Summoner ใช้ยังไงนะ ให้กดใช้ไปเลยนะครับ 1 ที ปั๊บ นี่ครับ จะมี fairy บินออกมาเกือบ 10 ตัวนะ เห็นไหมทำ mutation นี่เราก็ดักเก็บได้เลยครับ ยิ่งคุณผู้ชม craft เยอะ คุณผู้ชมยิ่งได้เก็บ fairy เยอะนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะผมจะปล่อยไปอีก ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ เป็นไง ถ้าคุณผู้ชม craft ไว้เยอะๆรับรอง fairy คุณผู้ชมเต็มไวแน่นอนครับ ไม่ต้องเสียเวลา AFK ให้เหนื่อยนะครับ ประมาณนี้ คือแบบดีมากๆ เห็นไหม8888 พอเวลาคุณผู้ชมว่างคุณผู้ชมก็ craft ทิ้งไว้นะครับทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะ อยากได้กี่ตัวก็สามารถปั๊มได้ชิวๆเลยนะครับ ตอนนี้กล่อง Enchanted ของผมนี่เหลือ 37 กล่องนะ เรามาดูกันว่าผมจะได้ Phoenix ไหมภายใน 37 กล่องนี้นะ มารุ้นไปพร้อมกันครับทุกคน ไปครับ ขอ Phoenix ได้ไหม ขอตัวเดียวก็ได้ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก อ่ะเฉียดฉิว ไปครับ ขอ Phoenix สักตัว จะมีดวงไหม Phoenix มา โอ้โห <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มาไหม โอ้โห <laughs> ได้น้องเห็ดนะครับ คุณผู้ชมครับน้องเห็ดตัวเนี้ยมันจะมีพลังแฝงหนึ่งอย่างนะครับในการทำผลโตนะไว้ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับว่าเห็ดตัวนี้ใช้งานประมาณไหนนะครับไปเปิดกล่องต่อ มาไหม โอ้ มีผ้ากล่องสุดท้าย โอ้น้องเห็ดอีกแล้ว มา Phoenix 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 ไม่มา โอ้โห <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอขายสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกัน ขอขายสัตว์เลี้ยงก่อน โอเค อ่ะมาไปกันต่อครับ โอ้โหนกกระแตแต้แวดนี่มาบ่อยจังวะ ไม่มา ฟีนิกซ์มาไหมฟีนิกซ์ ไม่มี9กล่องครับ นกกระแตแต้แวดมาอีกแล้ว ขอต้นใหม่ก็ได้อะถ้างั้นอะ16กล่องสุดท้ายครับ skip ไปเลยแล้วกัน มา โอ้โห เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ เอาดี อะ จริงจังปะเนี่ย อุ้ยฟีนิกซ์ โอ้นิดเดียวครับคนดู น้องเห็ดอีกแล้ว โอ้ ไม่มาเลยครับ โอ้โห คลิปเลย เฉียดฉิวอีกแล้ว3รอบแล้วนะ โอเค2กล่องสุดท้ายครับ เวลีกูดสุดท้ายท้ายสุดครับ ตามนั้นนะครับ